พริกแห้งเจ้าสองตักสองร้อยคุณธัญญาคุ้มเจ้า มาเลยเจ้ามาเลยเจ้า ตักละเก้าสิบเก้าบาทสองตักเพียงสองร้อยบาท เลขกลมๆไปเลยนะเจ้า เอาละเจ้ารางวัลใหญ่ของเราวันนี้ก็จะมีนี่เลยเจ้า อันนี้เป็นนาฬิกา อันนี้เป็นโทรศัพท์นะเจ้า ใส่เข้าไปแล้วนะเจ้า โอ้ยมาพอกันนะเจ้าว่าไผ่จะได้ตักใหญ่ๆนี่เลยนะเจ้าหนึ่งตักเก้าสิบเก้าบาทสองตักสองร้อยบาทเจ้า อิ๊วมาเจ้ามาเจ้าโอ้มีคนซื้อมาแล้วนะเจ้ามีแล้วนะเจ้า คุณสีมอยหนึ่งตักนะเจ้า คุณสีมอยหนึ่งตักเนอะเดี๋ยวก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเฮาท่ามีคนซื้อหลายๆตักก่อนนะเจ้า คุณสีมอยหนึ่งตักอ่ะไผ่ไผ่ยังบ่ได้ซื้อนะเจ้าขจายฟังมาเลยเนอะนะคะนะเจ้า <laughs> นี่นะเจ้าอันนี้ตักใหญ่ๆเลยนะเจ้าหนึ่งตักนะเจ้าหนึ่งตักนะเจ้าเก้าสิบเก้าบาทสองตักเพียงสองร้อยบาทเจ้าอุ้ยมาเลยเจ้ามาเลยเจ้าอ่ะมีไผ่ซื้อมาแฮมคุณคำใสนะเจ้าคุณคำใสหนึ่งตักเจ้าอ๋อคุณธัญญาสองตักเนอะแล้วก็มีอ่ะคุณธนงศักดิ์สี่ตักเจ้าขอบคุณเจ้าคุณธนงศักดิ์สี่ตักนะเจ้าอ่าแล้วก็มีไผ่แฮมคุณสีไว้คุณสีไว้สองตักนะเจ้าโอ้ยนะเจ้าขอบคุณจัดนักนะเจ้าโอนมาแล้วเนาะโอนมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเริ่มตักกันนะเจ้าเราจะเริ่มตักกันแล้วนะเจ้าตักได้เลยเจ้า <laughs> ตักเจ้าตักนี่เลยนะเจ้าตักใหญ่ๆรวมๆตักละเก้าสิบเก้าบาทฮะคุณสีมอยหนึ่งตักเนาะอันยังก็เจ้าแม่กาโกงไม่ได้โกงนะเจ้าโกงอย่างไรตักน้อยเดียวก็ก็เนี่ยเจ้าเนี่ยเจ้าหนึ่งตักเก้าสิบเก้าไม่ได้โกงนะเจ้าหนึ่งตักเก้าสิบเก้าบาทสองตักสองร้อยบาทรางวัลใหญ่รออยู่นะเจ้าอ่ะตักแรกเลยนะเจ้าตักแรกเดี๋ยวเราจะตักให้อันคุณสีมอยนะเจ้าคุณสีมอยตักแรกนะเจ้าคุณสีมอยคุณสีมอยหนึ่งตักนะเจ้าอ่ะหนึ่งตักนะเจ้าคุณสีมอยเดี๋ยวกันเนอะคุณสีมอยหนึ่งตักนะเจ้าคุณสีมอยหนึ่งตักเอาละเจ้าคุณสีมอยหนึ่งตักนะเจ้ามีอันอย่างในนี้อุ้ยหนึ่งตักได้มาแล้วนะเจ้าคุณสีมอยคุณสีมอยหนึ่งตักเจ้านี่เจ้าอุ้ยได้ละเจ้าหนึ่งตักของคุณสีมอยนะเจ้าเก้าสิบเก้าบาทคุ้มเจ้าคุ้มคุณสีมอยนะเจ้าอ่ะต่อไปคุณคุณคำใสคุณคำใสหนึ่งตักนะเจ้าคุณคำใสหนึ่งตักเจ้า หนึ่งตักคุณคำใส จะได้รางวัลใหญ่กว่าฮะจะได้รางวัลใหญ่กว่าหาคุณคำใส เอาละเจ้าอุ้ยหนึ่งตักคุณคำใสเจ้า คุณคำใสหนึ่งตักนะเจ้า โอ้โหคุ้มเจ้าคุ้มคุณคำใสคุ้มนะเจ้าหนึ่งตักเก้าสิบเก้าบาทเจ้า ต่อไป ต่อไปคุณ คุณธัญญาสองตักนะเจ้าคุณธัญญาสองตักเจ้าตอนนี้ใครจะใครจะสั่งซื้อตักสุ่มนะเจ้าสุ่มตักนะเจ้าก็ยังสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะเจ้าต่อไปคุณอันอย่างก็คุณธัญญาสองตักเนาะ คุณธัญญาสองตักนะเจ้า สองตักจะได้รางวัลใหญ่ก็ฮะคุณธัญญาสองตักกาจะได้รางวัลใหญ่ก็นะ มาลุ้นกันนะเจ้าอู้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 ถ้าจะเป็นรางวัลใหญ่แต่เจ้าโอ้ยมาแล้วเจ้าคุณธัญญาสองตักนะเจ้าหนึ่งตักนะเจ้าหนึ่งตักแหมตักหนึ่งเนาะคุณธัญญาแหมตักหนึ่งเจ้า คุณธัญญาแหมตักหนึ่งนะเจ้า คุณธัญญาคุณธัญญาสองตักสองตักสองร้อยบาทนะเจ้าโอ้ยรางวัลใหญ่แต่คุณธัญญาเจ้า มาเจ้ามาเจ้าคุณธัญญาสองตักนะเจ้า ได้แล้วเจ้าได้แล้วเจ้า หนึ่งนะเจ้าได้นักเลยคุณธัญญาสองตักสองร้อยบาทคุ้มเจ้า น้ำส้มเจ้า อ่าน้ำลิ้นจี่เจ้า กาแฟเจ้า ขนมเจ้า พริกแห้งเจ้า หมดแล้วนะเจ้าสองตักสองร้อยคุณธัญญาคุ้มเจ้า คุณธัญญาคุ้มเลยนะเจ้าอ่า ต่อไปนะเจ้าต่อไป คุณธนงศักดิ์นะเจ้าคุณธนงศักดิ์นี่ สี่ตักสี่ร้อยบาทนะเจ้าสี่ตักสี่ร้อยบาทเนาะ มาลุ้นกันนะเจ้าว่าจะได้รางวัลใหญ่ก่อนนะเจ้าโทรศัพท์กับ นาฬิกาสมาร์ทวอชนะเจ้า คุณธนงศักดิ์นี่สี่ตักเนาะสี่ตักนะเจ้า คุณธนงศักดิ์สี่ตักนะเจ้า สี่ตักเนาะสี่ตักอ้าว สี่ตักนะเจ้า หนึ่งตักนะเจ้า หนึ่งตักเนาะ สี่ตักเนาะ ได้ไปแล้วหนึ่งตักนะเจ้าหนึ่งตักนะเจ้า แม่ค้าบะโกงเจ้าแม่ค้าบะโกงเจ้าอันถ่ายทอดสดไลฟ์กันสดสดบะมีโกงแน่นอนเจ้าตักกันสดสดเลยเจ้าบะโกงเจ้าบะโกงเนาะ สองตักนะเจ้าสองตัก สองตักผ่านไปสำหรับคุณธนงศักดิ์ที่ซื้อมาสี่ตักเนาะ สามตักนะเจ้าสามตักและก็ตักสุดท้ายนะเจ้าโอ้จะได้รางวัลใหญ่ก็ ตักสุดท้ายเจ้าตักสุดท้าย ตักสุดท้ายนะเจ้า รางวัลใหญ่จะออกกว่าฮะ รางวัลใหญ่จะออกกว่าเจ้าคุณธนงศักดิ์สี่ตักเนาะ ตักสุดท้ายตักที่สี่เจ้า โอ้ มาพอกันนะเจ้าว่าจะได้อย่างพ่องนะเจ้า สุ่มตักเจ้าสุ่มตักรางวัลใหญ่เจ้า คุณธนงศักดิ์สี่ตักนะเจ้ามุ่งน้ำกะทิขวดเจ้า อ่า พิมพ์เสนนะเจ้า พิมพ์เสนน้ำห่อผ้านะเจ้า กาแฟเจ้า ขนมเจ้า ยาดมเจ้า อู้รางวัลใหญ่ อันนี้เทพคาดเซตนะเจ้า เจ อาร์ วอย เจ้า อ่า ได้แล้วนะเจ้าสำหรับคุณธนงศักดิ์สี่ตักสี่ร้อยบาท คุ้มเจ้า อ่า นะเจ้า มีคนมีไผ่จะสั่งเพิ่มก็เจ้าบะมีเลยกะ โอ้แม่ค้าบะโกงนะเจ้ามีคนบอกว่าแม่ค้าขี้โกงบะโกงเจ้าไล่กันสดๆหั่นกันสดๆตักกันแบบต่อหน้าต่อตาเลยบะโกงเลยเจ้า คนสุดท้ายนะเจ้าคุณสีไวเนาะ คุณสีไวสองตักนะเจ้า คุณสีไวสองตักเจ้าอุ้ยจะได้รางวัลใหญ่ก็เจ้า คุณสีไวสองตักเนาะ สองตักนะเจ้า อันนี้แล้วแต่ดวงนะเจ้า แล้วแต่ดวงนะเจ้าตักสุ่มตักเจ้าสุ่มตักสองตักนะเจ้า สองตักนะเจ้าโอ้ยมาพอนะเจ้าคุณสีไว คุณสีไว คุณสีไวได้ พิมพ์เสนน้ำนะเจ้าสองตัก แล้วแต่ดวงนะเจ้าคุ้มเจ้าคุ้มเจ้าอ่าได้แล้วนะเจ้าเดี๋ยวอย่างใดแม่ค้าจะส่งไปถึงบ้านเลยสำหรับลูกค้าที่นะฮะที่สั่งตักของแม่ค้ามานะเจ้า เสียงใครมาเคาะประตูหน้าบ้าน เดี๋ยวไปก่อนนะเจ้า เดี๋ยวไปพอก่อนนะเจ้า